ปักหมุดจุดอร่อยของเราวันนี้ มากันที่ MRT บางแค ตามหาร้านข้าวต้มเครื่องโบราณ ที่ขายมายาวนานกว่า 50 ปี พบกับร้านข้าวต้มเรือ บางแค เป็นร้านในอดีตที่ใช้เรือวิ่งขายในคลองภาษีเจริญ ปัจจุบันยกขึ้นมาขายที่ตลาดบางแค ร้านนี้มีข้าวต้มไก่ และข้าวต้มปลาสองอย่าง ข้าวต้มไก่เป็นปีกไก่เนื้อนุ่มที่ไม่มีกระดูกใส่มาพร้อมกับเนื้อไก่ ข้าวต้มปลาเป็นเนื้อปลาทะเล สดดีไม่มีกลิ่นคาว ที่ร้านจะมีเต้าเจี้ยวสูตรลับ ช่วยเพิ่มความอร่อย กลมกล่อม อีกอย่างของความโบราณ คือข่าป่น ใส่มาเพิ่มรสชาติที่ลงตัวสำหรับราคาทั้งข้าวต้มปลาและข้าวต้มไก่ ธรรมดา 45 บาท พิเศษ 55 เกาเหลา 70 ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 4 โมงเย็น สนใจโทรมาสั่งซื้อหรือสอบถามทางร้านยินดีครับ มาถึงที่นี่เดินเที่ยวเพลินดีที่ตลาดบางแคกันนะครับ